รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราพบกันเช่นเคย ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับผมดรสุภชัยศรีล่า มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคย สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของโคนมจากฟาร์มไปโรงงานแปรรูปและไปสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งที่สำคัญอาชีพการเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทาน เราจำลองตัวอย่างเหล่านี้มาให้เห็นในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทำการโคนมอย่างครบวงจร เขามีจุดเริ่มต้นอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร มีกระบวนการอย่างไร เชิญรับชมครับ
ครับในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์เริ่มต้นมาจากแผนกวิชาสัตวศาสตร์มีการจัดการเรียนการสอนวิชาการเลี้ยงโคนมเรามีโคนมภายในวิทยาลัยและมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีโครงการที่เรียกว่าโครงการอีสานเขียวซึ่งรัฐบาลได้ส่งเสริมให้วิทยาลัยเกษตรเป็นตัวหลักในการส่งเสริมเกษตรกรในการเลี้ยงโคนมเพื่อที่จะ ผลิตนมเข้ามาสู่โรงงานแปรรูปให้เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ ในเรื่องของจุดเด่นของเราก็คือการบริหารจัดการภายในโรงนมของพวกเราแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการดูแลเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายเพื่อที่จะ ส่งนมเข้ามาในโรงงานนมของพวกเราครับสำหรับเทคโนโลยีการแปรรูปนมสำหรับโรงงานผลิตนมของเราเป็นโรงงานผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์เรานำนมดิบเข้าไปเพิ่มอุณหภูมิให้สูงอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง องศาภายในเวลาไม่ต่ำกว่า สิบหก วินาทีแล้วก็ทำให้เย็นลงทันทีภายในอุณหภูมิที่ ห้า องศาเซลเซียสก็จะเหลือจุลินทรีย์ที่เกิดประโยชน์กับร่างกายครับสำหรับเป้าหมายในการผลิตเราผลิตนมดิบส่งวันหนึ่งประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถุงแต่ถ้าหากเป็นไปได้ในอนาคตต่อไปเรามีกำลังสามารถที่จะผลิตได้วันละประมาณ หนึ่งแสน ถุงซึ่งถ้าหากว่าเราได้รับโควต้าเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะส่งเสริมเกษตรกรเพื่อที่จะจัดการในเรื่องของการผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์ของเราที่มีคุณภาพส่งต่อให้กับนักเรียนให้มีนมที่มีคุณภาพได้ดื่มเพื่อสุขภาพของเยาวชนต่อไปครับ
ตลาดของผลิตภัณฑ์นมยังมีอยู่อีกมากมาย แต่ละปีเรานำเข้าผลิตภัณฑ์จากนมเป็นจำนวนมหาศาล นั่นเท่ากับว่าเกษตรกรของไทยผู้เลี้ยงโคนมยังมีโอกาสในการสร้างผลิตภัณฑ์อื่นๆ ส่วนจะสร้างอย่างไรตัวอย่างมีให้ชมในช่วงต่อไป พักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K-Farm Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรโซล บี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆที่บ้านคุณ
K-Farm market ผมอยู่ที่เขื่อนธาตุน้อยจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเขื่อนสุดท้ายของลำน้ำชี ต้นน้ำชีจากชัยภูมิปลายน้ำอยู่ที่อุบลราชธานี ระยะทางยาวที่สุดของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าหมื่น ไร่ สำคัญที่สุดของเขื่อนแห่งนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชน ขจัดปัญหาอุทกภัย บรรเทาความเดือดร้อน เรื่องราวของเขื่อนธาตุน้อยน่าสนใจมาก นี่คือน้ำคือชีวิตที่กรมชลประทานทำให้กับบ้านเมืองของเรา
ปัญหาหลักของลุ่มน้ำชีนะคะเนื่องจากว่าเขื่อนธาตุน้อยเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ตอนล่างมักเกิดปัญหาอุทกภัยที่รุนแรงและสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ก็คือการรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนเป็นหลักจึงทำให้พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับปัญหาอุทกภัยที่ยาวนานส่วนสำหรับเมื่อสิ้นสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยพอภาวะเข้าสู่ฤดูแล้งก็มักจะพบปัญหาเรื่อง ภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำในส่วนของเขื่อนธาตุน้อยนะคะเมื่อมีการก่อสร้างเขื่อนการเราจะมีการบริหารจัดการน้ำซึ่งแบ่งออกเป็นฤดูกาลนะคะก็คือฤดูฝนกับฤดูแล้งสำหรับฤดูฝนเนี่ยถ้าในช่วงปีไหนที่ฝนน้อยนะคะเราก็สามารถที่จะควบคุมบานเก็บกักน้ำไว้ได้แล้วก็ระบายน้ำส่วนเกินออกไปได้แต่ในช่วงสถานการณ์ที่อุทกภัยรุนแรงน้ำเกินปริมาณเก็บกักเราก็จะมีการปล่อยให้น้ำไหลแบบอิสระโดยการแขวนบานทุกบานเป็นประจำทุกปีค่ะโดยเน้นไปในเรื่องของการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศด้านท้ายน้ำจนไปถึงการใช้น้ำในเขตจังหวัดของอุบลราชธานีถ้ามีปริมาณน้ำต้นทุนที่เพียงพอก็สนับสนุนภาคการเกษตรได้ด้วยค่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำกว่า ห้าหมื่น ไร่ แต่ละช่วงแต่ละช่วงของลำน้ำชีกรมชลประทานดำเนินโครงการและก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเขื่อนธาตุน้อยแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนมีเขื่อนจะเป็นอย่างไรสร้างเขื่อนเสร็จแล้วพี่น้องได้ประโยชน์อย่างไรเรื่องราวเหล่านี้ต้องฟังจากพี่น้องผู้ได้รับประโยชน์ครับ
เมื่อก่อนนี้ในอดีต พอถึงฤดูแล้งช่วงฤดูหนาวประมาณปลายเดือนธันวา ไปถึงเมษาพฤษภาน้ำในแม่น้ำชีเกือบจะหมดเลยในแม่น้ำชีก็จะมีแต่หาดทรายหลังจากสร้างเขื่อนเสร็จวิถีชีวิตคนในชุมชนก็เริ่มมาปลูกข้าวนาปังและก็ผลผลิตที่ได้รับก็สูงจนเกษตรกรพึงพอใจขอบคุณทางกรมชลประทานที่มาสร้างความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำไม่ว่าจะเป็นการมาทำถนนลาดยางมาทำไฟส่องแสงสว่างในเขตคลองชลประทานขอบคุณทางกรมชลประทานมากๆค่ะ
น้ำจากฟ้าหลายล้านหยดรวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่หากปล่อยไปก็จะสร้างปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนและท้ายที่สุดก็ไหลทิ้งลงทะเลการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทาน คืองานเพื่อแผ่นดิน เราได้น้ำนมดิบที่มีคุณภาพจากฟาร์มที่มีคุณภาพนั่นเป็นการนับหนึ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งแต่จบเท่านั้นยังไม่พอเราต้องเอาน้ำนมดิบเหล่านั้นมาผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าโรงงานแปรรูปนมที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มีกระบวนการเหล่านี้อย่างครบวงจร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผมอยากพาท่านผู้ชมมาชมช่วง K-Farm Product เชิญรับชมครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการตั้งโรงงานแปรรูปนมของเราเนี่ยที่นี่นะครับก็คือหลักๆแล้วก็คือเนื่องจากว่าเราเป็นสถานศึกษานะครับเพราะนั้นจริงแล้วเรามีแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรตรงนี้เราก็เลยตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะครับนอกจากนี้เราก็เป็นแหล่งการฝึกปฏิบัติทั้งนักศึกษาของเราเอง สถานศึกษาภายนอกนอกจากนี้ก็เป็นแหล่งของในการฝึกอบรมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการผลิตนมพาสเจอไรซ์นะครับของโรงงานแปรรูปนมขนาดเล็กครับสำหรับขั้นตอนในกระบวนการในโรงงานของเราเนี่ยเริ่มแรกเลยเริ่มตั้งแต่เรารับน้ำนมดิบเข้ามาน้ำนมดิบที่เข้ามาสู่โรงงานเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องมีการเก็บตัวอย่างน้ำนม แล้วก็ไปตรวจสอบนะครับซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยเราจะมีสองขั้นตอน นะครับในการตรวจสอบคุณภาพนมเนี่ยนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือเราตรวจสอบเพื่อจะรับซื้อหรือปฏิเสธการรับซื้อหรืออันที่สองก็คือตรวจสอบเพื่อตีราคาว่าเราจะให้คุณภาพน้ำนมเนี่ยมีราคาซึ่งในการตรวจสอบอันแรกเลยที่เราจะปฏิเสธการรับซื้อหรือจะรับซื้อนมเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของการตกตะกอนโปรตีนในแอลกอฮอล์ถ้าผ่านเกณฑ์มาตรฐานตัวนี้เราก็จะรับเข้าสู่โรงงานหลังจากนั้นเราก็จะมีการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆนะครับเช่นดูในเรื่องของโปรตีนไขมันว่าได้มาตรฐานไหมสูงหรือต่ำกว่ามาตรฐานนะครับถ้าได้สูงกว่ามาตรฐานเราก็จะให้บวกเพิ่มในเรื่องของราคารับซื้อเพราะนั้นเมื่อ ทั้งสองขั้นตอนนี้ผ่านเสร็จแล้วเราก็จะรับน้ำนมดิบเข้าไปเก็บไว้ในโรงงาน ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเลยก็คือในเรื่องของนมโรงเรียนนะครับเพราะนั้นนมโรงเรียนเรารู้อยู่แล้วว่าใช้น้ำนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการปรุงแต่งซึ่งตัวนี้เองก็คือเป็นหัวใจของมันก็คือกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์ซึ่งกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยเราก็จะทำการฆ่าเชื้อโดยใช้ความร้อนนะครับในระบบซึ่งก็เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสแล้วก็คงอุณหภูมิไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก วินาทีนะครับแล้วก็ทำให้มันเย็นลงทันทีในอุณหภูมิไม่เกิน ห้า องศา ซึ่งในระหว่างกระบวนการฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบประสิทธิภาพว่าความร้อนที่เราให้ไปเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้สมบูรณ์ไหมนะครับซึ่งเราก็จะมีวิธีการตรวจสอบในปฏิกิริยาการฆ่าเชื้อนะครับเราก็จะนำนมที่ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์แล้วเนี่ยไปยังถังรอบรรจุในถังรอบรรจุนี้เราก็มีการตรวจเช็คอุณหภูมิอีกทีหนึ่งนมที่จะไปบรรจุได้ก็จะต้องมีอุณหภูมินะครับไม่เกิน หก องศา หลังจากนั้นพนักงานบรรจุนะครับก็จะปั๊มนมไปยังชุดบรรจุซึ่งชุดบรรจุตัวนี้คือเราใช้เป็นชุดบรรจุอัตโนมัตินมโรงเรียนเนี่ยเขาจะบรรจุอยู่ในลักษณะเป็นฟิล์มพลาสติกในชุดบรรจุเราก็จะมีการฆ่าเชื้อโดยใช้ใช้น้ำร้อนอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ องศา ส่วนในตัวฟิล์มเนี่ยเราอาจจะใช้ฆ่าเชื้อโดยการใช้แสงอัลตราไวโอเลตในการบรรจุนมเนี่ยทุกๆ ยี่สิบ นาทีเราจะมีการสุ่มนะครับในการชั่งวัดปริมาณชั่งน้ำหนักหลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าไปเก็บไว้ในห้องเย็นนำไปเก็บห้องเย็นแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการขนส่งไปยังผู้บริโภคซึ่งของเราก็จะมีรถห้องเย็นซึ่งนมที่เราขึ้นไปเนี่ยตัวเนี้ยที่ผ่านที่เก็บไว้ในห้องเย็นแล้วเนี่ยก็คือนมชุดนี้จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพทางด้านจุลินทรีย์ก่อนว่า มีจุลินทรีย์เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไหมถ้ามันผ่านกระบวนการเราถึงจะจ่ายออกไปแต่ถ้านมนั้นล็อตนั้นสมมุติว่ามันไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบนมล็อตนั้นก็จะถูกกำจัดทิ้งหรือทำลายทิ้งไปสำหรับในส่วนของโรงงานแปรรูปนมของเราเนี่ยเรารับนมมาจาก ข้างนอกนะครับเนื่องจากว่าเราจริงๆแล้วแผนกวิทยาศาสตร์ศาสตร์เรามีฟาร์มแต่เนื่องจากว่าเราต้องการใช้นมวันหนึ่งประมาณสิบตันเพราะนั้นในฟาร์มของเราเนี่ยผลิตให้ไม่เพียงพอนะครับแล้วทีนี้การทำนมโรงเรียนเนี่ยต้องเป็นนมที่ผ่านมาตรฐานฟาร์มก็คือสูตรนมนั้นจะต้องมี จี เอ็ม พี คุณภาพนมได้มาตรฐานเพราะนั้นเราต้องรับนมมาจากศูนย์พวกนี้ที่มีนมผ่านมาตรฐานซึ่งของเราเนี่ยเราจะรับนมมาจากปากช่องนะครับจากวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคนมปากช่องปัจจุบันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับเราได้สิทธิ์วันละประมาณ ห้าจุดเก้า ตันนะครับถ้าเป็นสิทธิ์ตีไปเป็นถุงในการขายก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถุงต่อวันเพราะนั้นเราก็จะมีการส่งนมทุกวันเนี่ยวันละประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถุงเนี่ยออกไปยังโรงเรียน ที่เราได้รับสิทธิ์การจำหน่ายในพื้นที่ของเรานี่ประมาณ สามสิบหก อบต.นะครับห้าโรงเรียนเอกชนครับ
ผลผลิตที่สำคัญจากโรงงานแห่งนี้คือนมโรงเรียนที่ส่งไปให้กับลูกหลานเราได้รับประทานนี่คือความสามารถของสถานศึกษาแห่งนี้ในการสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นตัวอย่างให้กับโรงงานอื่นๆพักพบกับผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
K-Farm market ผมอยู่ที่เขื่อนยโสธรพนมไพรเขื่อนที่นี่มีคุณูปการต่อพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากทั้งนำน้ำจากที่นี่ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคคือประปาหล่อเลี้ยงพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรและพี่น้องบางส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังเอาน้ำจากที่นี่ไปดูแลเกษตรกรไปใช้ในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์คุณูปการเหล่านี้คือภาระหน้าที่ของกรมชลประทาน
จุดเริ่มต้นในการสร้างเขื่อนยโสธรพนมไพรก็จะทำหน้าที่การกักเก็บน้ำนะครับทดน้ำนะครับเพื่อให้เข้ากับตามห้วยหนอง หรือลำน้ำสาขาที่อยู่ด้านเหนือขึ้นไปนะครับเพื่อเก็บกักไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชะลอน้ำชะลอน้ำในช่วงน้ำหลากแล้วก็ระบายน้ำลดปัญหาอุทกภัยได้ครับแล้วก็เก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับในช่วงฤดูแล้งตลอดทั้งปีครับ
น้ำคือชีวิตที่สำคัญที่สุดเป็นชีวิตของพี่น้องประชาชนก่อนสร้างเขื่อนเป็นอย่างไรหลังจากมีเขื่อนยโสธรพนมไพรแล้วเป็นอย่างไรมาชมจากปากของพี่น้องประชาชนผู้ได้รับประโยชน์จากเขื่อนของที่นี่ครับ
คือก่อนมือเขื่อนนี่เราจะเอาน้ำน้ำมาใช้ไม่ได้เราก็ทำแบบชาวบ้านถ้าฝนตกเราก็มีน้ำทำการเกษตรนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็ไม่มีเลยไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรเลยแต่ก่อนลำบากมากพูดถึงหลังมีเขื่อนแล้วพนังกั้นน้ำเราก็จะน้ำไม่ท่วมข้าวสองมีเขื่อนแล้วน้ำนี่เราก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีเราก็สูบน้ำทำนาปังนาปีได้ถ้ามองน้ำที่เขากักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดันน้ำเข้าไปข้างในนะครับไปตามห้วยตามหนองที่ที่เขาต้องการนะครับต้องการสูบทำนาน้ำก็เพียงพอเพียงพอต่อต่อความต้องการที่ชาวนาทำนาครับมันไม่หมดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางกรมชลประทานนะครับที่มาทำเขื่อนให้ให้กับพวกเราแล้วก็ชีวิตของพวกเรานี่ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกนะครับชีวิตที่เป็นอยู่ก็ดีขึ้นจากแต่เก่าแต่ก่อนเยอะก็ขอขอบคุณสำหรับกรมชลประทาน
งานของกรมชลประทานมีเป็นจำนวนมากที่ทำสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ท่านทรงพระราชทานหลักเรื่องน้ำไว้เป็นมิ่งขวัญให้กับกรมชลประทานความว่าหลักสำคัญมีว่าต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่นถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ มีไฟฟ้าแต่ไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับชมจากนี้เป็นช่วงเวลาที่มีชื่อว่า Product Champion รายการในวันนี้เน้นเรื่องโคนมเป็นพิเศษ Product Champion เป็นกระบวนการในการผลิตกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อจะให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพที่สุดก่อนที่จะไปถึงผู้บริโภคกระบวนการเหล่านี้อยากพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณมู่ Product Champion แล้วท่านจะทราบรายละเอียดเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่ Product Champion วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนมค่ะ การแปรรูปนมโรงเรียนค่ะ จากนมวัตถุดิบที่มีคุณภาพเข้าสู่กระบวนการผลิตแปรรูปนมโรงเรียน ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์กันค่ะ รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมกิตติศักดิ์แท่นแก้วครับรับผิดชอบโรงงานแปรรูปนมของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับ
อาจารย์พูดถึงกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เริ่มจากการนำวัตถุดิบจากที่ไหนยังไง แล้วก็มาสู่กระบวนการขั้นตอนการแปรรูปนมเนี่ย มีขั้นตอนวิธีการอย่างไร
ครับขอขออนุญาต พูดโดยสรุปนะครับก็คือ ในกระบวนการผลิตเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่เราเนื่องจากว่าเราเป็นโรงงานที่ผลิตนมโรงเรียน นะครับเพราะนั้นนมโรงเรียนเนี่ยจะมีข้อข้อพิเศษจากที่อื่นนิดนึงก็คือในเรื่องคุณภาพนม นะครับเพราะนั้นอันดับแรกเลยคือเราต้องไปคัดเลือกศูนย์นมที่จะเอามาผลิตเนี่ยว่าได้มาตรฐานนมโรงเรียนไหมเราก็รับซื้อทำ เอ็ม โอ ยู รับซื้อกันมานะครับถ้าคุณภาพมาไม่ดีเราผ่านความร้อนได้เป็นนมลงไปในถุงก็เป็นนมที่คุณภาพไม่ดีเราไม่สามารถปรุงแต่งอะไรได้เลยในนมโรงเรียนใช่ครับ
เท่าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวพามู่ไปดูขั้นตอนในการปฏิบัติทั้งหมดเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับเชิญเชิญครับครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นห้องตรวจเคมีนะครับเคมีซึ่งจะเป็นการตรวจคุณภาพน้ำนมดิบก่อนที่จะเอาเข้าโรงงาน
คือเริ่มตั้งแต่รับนมดิบมาตั้งแต่ครั้งแรกก็พามาเข้าห้องนี้เลยก่อน
ใช่ใช่ครับเราจะเก็บตัวอย่างจากบนรถบรรทุกเสร็จแล้วก็เอาเข้ามายังห้องแลบตัวนี้นะครับเพื่อตรวจว่าเราจะรับซื้อเข้าโรงงานไหมนะครับซึ่งอันหนึ่งที่เราตรวจก็คือเราจะตรวจหายาปฏิชีวนะคุณมู่ลองทำดูก็ได้นะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวก็แค่ดูดนมแล้วก็เอามาหยดใส่ในหลอดครับบีบบีบก่อนฮะแล้วก็ดูดนมเข้ามาอ่าครับ
อันนี้ไม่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 ต้องไม่ต้องมากใช่ไหมคะแค่หยอด
ครับ มันจะเต็มจะเต็มหลอดพอดีครับแล้วก็หยอดเข้าไปนะครับบีบบีบเข้าไปเลยครับ
อันนี้คือสียาปฏิชีวนะ
อ่าเป็นชุดตรวจปกติแล้วมันจะเป็นสีออกน้ำเงินม่วงๆครับหลังจากนั้นเราก็จะไปบ่มใน water bath นะครับประมาณสามชั่วโมง นะครับเดี๋ยวมีมีตัวอย่างให้ดูครับ อ่า โอเคครับ
อ๋ออาจารย์ช่วยอธิบายหน่อย
ครับ
อันนี้คือเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผลมาจากการที่เราบ่มไว้เรียบร้อยแล้วสามชั่วโมง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นนมที่เอ่อไม่มียาปฏิชีวนะจะมีผลเป็นยังไงคะอาจารย์
มันก็จะเปลี่ยนนะครับจากสีเดิมที่เป็นออกประมาณสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองตัวนี้
ค่ะ อืม ก็คืออันนี้ไม่พบว่ามียาปฏิชีวนะในน้ำนมดิบค่ะ
อ่า ใช่ครับแสดงว่าไม่มียาปฏิชีวนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าชุดตรวจยังคงสีเหมือนเดิมนะครับก็แสดงว่ามีการปนเปื้อนของยาปฏิชีวนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็จะปฏิเสธการรับซื้อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูในแลบจุลินทรีย์นะครับเราจะเป็นขั้นตอนการตรวจหาเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานหนึ่งที่จะรับซื้อเข้ามาผลิตนมโรงเรียน
ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ จากการตรวจหายาปฏิชีวนะมาสู่การตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์ ในห้องนี้มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอธิบายให้หน่อยค่ะ
ครับห้องนี้เราเรียกว่าเป็นเป็นห้องตรวจวิเคราะห์ทางด้านจุลินทรีย์นะครับแต่ว่าในวันนี้เราจะมาตรวจวิเคราะห์ในเรื่องของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับหรือเซลล์โซมาติกนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของวัว
ค่ะ
นะครับว่านมที่เราได้มามาจากวัวที่มีสุขภาพดีหรือเปล่า นะครับซึ่งขั้นตอนเดี๋ยวจะให้น้องก็สาธิตให้คุณมูดูนะคุณมูจะลองทำดูก็ได้
ค่ะ ค่ะ ทำยังไงบ้างนะคะอาจารย์ช่วยอธิบายขั้นตอน
ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องไปสุ่มเก็บตัวอย่างนมที่รสนมดิบมาเก็บมาสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
มิลลิลิตรสามสิบ
ค่ะ
ซีซี นะครับเอาตัวอย่างนมตัวนี้นะครับไปทำการ เขย่าก่อนนะครับเอาเขย่าก่อนเพื่อให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะไม่เกิดการแยกชั้นนะครับเมื่อเราเขย่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดูดนะครับตัวอย่างนมนะครับมาหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซีซีนะครับหรือหนึ่ง
ค่ะ
มิลลิลิตร นะครับใส่ยังหลอด ทดลองนะครับใส่ยังหลอดทดลอง ครับเมื่อใส่หลอดทดลองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำการ mix อีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับ mix อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหลังจากเรา mix เสร็จแล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้นะครับตั้งทิ้งไว้ประมาณห้านาทีพอครบห้านาทีเสร็จปุ๊บเราก็จะดูดนมตัวอย่างนะครับมา
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซีซี หรือ เอ็ม แอล นะครับ
ค่ะ
เอาไปหยอดใส่ยังแผ่นตรวจนะครับแผ่นตรวจแผ่นหนึ่งมันจะมีอยู่สี่ช่องนะครับก็ใส่ได้สี่ตัวอย่าง
ค่ะ อืม
แผ่นตรวจหาเซลล์เม็ดเลือดขาว
อ๋อค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเราตรวจโดยใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือเราเรียกว่าแลคโตสแกนนะครับจริงๆแล้ววิธีการตรวจหาเซลล์เม็ดเลือดขาวมันมีหลายวิธี
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าวิธีที่พื้นฐานเลยก็คือนำนมเนี่ยไปย้อมสี นะครับย้อมสีเสร็จแล้วก็ใส่แผ่นสไลด์นะครับแล้วก็ไปส่องโดยใช้กล้องจุลทรรศน์
ค่ะ
แล้วก็นั่งนับ นะใช้คนในส่องแล้วก็นับนะครับแต่ว่าอาจจะยุ่งยากแล้วก็อาจจะมีการผิดพลาดได้เพราะจากคนถ้าเกิดไม่ชำนาญก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับเราก็เลยตัดปัญหาใช้เครื่องมือ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากหยอดเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นตัวเนี้ยเข้าเครื่องนะครับสอดเข้าเครื่อง แล้วทิ้งไว้สักพักเครื่องมันก็จะอ่านค่านะครับอ่านค่าออกมาก็จะเป็นตัวเลข ให้เรานะครับตอนนี้ก็คือเครื่องวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าอ่านผลออกมาทั้งทั้งสี่ช่องแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปริ้นผลออกมานะครับโอเคเราจะปริ้นผลมาดูว่านมที่เราเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับที่จะมาเข้าโรงงานผลิตนมโรงเรียนวันนี้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
คุณภาพนมเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ ได้มาตรฐานไหม
ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าค่าที่เรารับนมมาวันนี้มีมาตรฐานเป็นยังไง
นะครับ ครับ ที่เราบอกว่ามาตรฐานไม่เกินห้าแสนเนี่ยอ่าวันนี้เรามานมที่เรามาได้เท่าไหร่ตัวนี้มันก็จะปริ้นออกมาครับก็จะบอกว่าตัวนี้ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่น
ค่ะ
นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ก็ตีว่า เก้าหมื่น เซลล์
ค่ะ
นะครับ เก้าหมื่น เซลล์ซึ่งมาตรฐานเราอยู่ที่ ห้าแสน
ค่ะ
เพราะนั้นจะเห็นว่าดีกว่ามาตรฐานเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือนมที่เราจะนำมาผลิตนมโรงเรียนณวันนี้
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดต้นทางเนี่ยมาดีเลี้ยงงัวที่ได้น้ำนมวัตถุดิบที่มีมาตรฐานเข้าสู่กระบวนการตรวจคุณภาพของน้ำนมมาสู่กระบวนการแปรรูปนั่นแปลว่าต้นทางมาดีมาสู่การได้นมโรงเรียนที่มีคุณภาพมาเป็น
ครับ
Product Champion ในวันนี้ค่ะ
นี่คือ K-Farm Market ที่มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกวันศุกร์วันนี้เป็นเรื่องของโคนมน้ำนมแบบครบวงจรส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับผมดร.สุภชัยศรีล่า K-Farm Market อย่าพลาดการรับชมครั้งที่สองและครั้งที่สามเพื่อให้ท่านจำได้ขึ้นใจตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm Market